ขอโทษที่มาดึกนะฮะ
ขอโทษที่มาดึกนะครับแต่เราจะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะเพราะเราต้องขับรถกันกลับกรุงเทพอีก
ใช่
ใช่ครับเอ้ยเขาจะเอารถออกปะ ไม่เป็นไร
ไม่ใช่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 
ไม่เป็นไรเราไม่ให้ออก
อึ๊บ อุ้ยนี่เรามีแสงช่วย
ใช่มีแสงช่วย
มีแสงช่วยตอนนี้เราอยู่ที่
ที่หนึ่งที่ไกลมาก
ไหนสักที่หนึ่งที่ไกลมากๆไกลบ้านเรามาก
ๆคือเราต้องขับรถ ประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะกลับถึงบ้านแล้วเราเพิ่งเลิกทำงานกันนะครับวันนี้
ใช่ ใช่
ก็
เป็นไงบ้างครับทุกคน
เป็นไงบ้าง EP 1หวังว่าทุกคนจะชอบ น้องกายกับพี่ทิวนะครับ ผมดีใจมากเลยนะตอนที่แบบเราทำงานกันอยู่ใช่ไหมแล้วเราแบบมาเปิดดูแบบเฮ้ยขึ้นที่หนึ่งแล้วเป็นแปดเบอร์ไวแบบ
ใช่ ดีใจมากครับทุกคน
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
รู้สึกโล่งอกมากๆเลย พอ EP แรกเราก็ แบบว่ากลัวแบบว่า
ใช่
ทุกคนจะแบบไม่ชอบกัน
ใช่
กลัวกระแสไม่ดี
โอเค ก็ มุมสูงมากอ๋อใช่นี่ผมให้มันแสงสวยๆไงแต่ถ้ามันต่ำมันจะไม่ค่อยสวยไหม
ใช่
มันต้องสูงๆหน่อย
อ๋อแสงอยู่ข้างบนนี่
ใช่เนี่ยแสงอยู่ข้างบน
ยุงเยอะมากตอนเนี้ย
โอเคทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้พวกผมขอโทษที่มาดึกนะฮะแต่ว่าเดี๋ย
อ่ะ ครับผม เราจะหาเวลาแก้ตัวนะ
ว ใช่
มาลาแก้ตัว
มาเจอกัน EP 2นะครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดู EP 1นี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และติดตามนะครับพี่นักเลงที่รัก
ครับ
EP 2นะครับบาย บายนี่มีน้ำด้วย บาย